สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับปัจจโสภพันธ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงมอดนะครับ ไม่มีลิงก์นะครับ วิธีการติดโหลดมอดนะครับ นี่ครับกด เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยครับ อากาศทิ้งก่อนนะครับผมดูการ์ตูนครับ นะครับ เขียนว่า เขียนภาษาไทยก็ได้ครับ เขียนภาษาอะไรก็ได้แล้วแต่จะเขียนครับ แล้วก็มอไหมครับ 0.15 หรือ ของคุณจะเป็น 0.10.4 0. อะไรก็แต่คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับกดไปที่ MO จากอะไรหรอกอุ้ยอ่านไม่ออก เดี๋ยวคอยนะครับเน็ตช้าครับ นี่นะครับ มันก็มีมอดหลายอย่างมากเลยครับ โอ้โห เนี่ยกิคิโมครับ อะไรเนี่ย มอดอะไรวะเนี่ย ไม่เล่นครับ ปืนก็มีครับ ชุดไม้ครับ ชุด ฐาน นี่ชุดไม้ครับชุดฐาน ชักชุดเลยหรอกเว้ย ซอมบี้ใส่เกาะปาติโต เล่นของกัน เล่นไม่ทำมากเกินไปนะครับ อะไรเนี่ยผีวะนี่ นะครับแล้วผมจะมาทดสอบ มอดนี้กันเลยครับมอดปืนทำไมวะ ไม่อะผมไม่ชอบเล่นมอดปืนครับ ทำมอดนี้นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ จะต้องรอสักครู่ครับ เน็ตช้าครับ ไม่รับข้อมูลอีกเจริญพรจะรู้ เอ้ย เอ้ย หากิน นี่ครับผมเลื่อนมาแล้วครับ คุณเห็นตัวนี้ไหมครับ ไอ้ที่มัน มี1036นะครับ ยื่นออกมานะครับ กดไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณจะโหลดนี่ครับมันก็มาแล้วครับง่ายๆจบๆจวกๆจืดจืด เดี๋ยวคอยก่อนนะครับนี่ช้า ทำไมอ่ะ ทำมังน้ำมันซื้อมีเราอีกคน อันนี้ผมโหลดเกมมาครับ แล้ว ถ้ามีโอกาส cast เดี๋ยวผมจะ cast เกมนั้นนะครับนี่ครับกำลังจะโหลด ไฟล์เพิ่มเติมสำรอง นี่ครับนี่ครับมันก็มีให้แล้ว เราคลิกที่ดาวน์โหลดเลยครับ คลิกก่อน นี่ครับแล้วมันก็กำลังโหลด แค่นี้ครับ นี่ครับมาเขียนไม่มีชื่อเพราะว่ามันเป็นของ Minecraft โดยเฉพาะครับ นี่ครับ โหลดเสร็จยัง โหลด เสร็จแล้วครับ โอ้ยเครื่องแรกเลยว่ะ โหลดมาเลย นะครับ เข้าคุณอยากเข้า Minecraft นี่ครับตรง ใน อะไรวะ ไม่บอกดูเอาเองครับ บอกเลยแค่นี้ดูเอาเอง กดคลิกไปครับ แล้วก็ครับ กดที่ ไขควงหรือ จะแจอะไรแค่อะไรนี้ครับ กดแบบอันที่สีฟ้าแล้วก็กดมาตรงนี้มาตรงนี้ ปั๊บ มา มี หัวกดมาแล้ว นี่ครับ ดูครับ นี่นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ออกครับ กดตามที่เห็น ผมกดตรงไหนก็ ดูไว้ครับ พวกนั้นเป็นเซิร์ฟครับอย่าไปสนใจ มันสนใจนี่ดีกว่า ไหนว่าชุด ไหนว่ามีชุด ไหน คือเบี่ยงชุด หลอกลวงหรือเปล่าหรือว่าผมใส่ผิด ผมไม่รู้เหมือนกัน หาวิธีทำเอาเองนะครับ เนี่ยครับผมบอกว่าวิธีโดดหาโดดมาจากไหน โอ้ย เล่นยากที่หมายเลยไหมครับเนี่ย ผมมาก็ใช้ไม่ได้ด้วยเฉย โอ้แรกกระตุกสาดนะครับ ไม่น่าเลยครับ ไหน ไม่ว่าทำชุดใหม่ได้ โอ้ผมว่าผมไม่ได้โหลดผิดนะครับแต่ว่า ของผมมันไม่รองรับครับ งั้น ถ้าจะไปโหลดก็ โหลดมาเลยครับ มันก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับใครไม่ชอบไม่ต้องกดก็ได้ครับ กด dislike ก็ได้ครับ แต่ขอให้มีคนดูครับ ผมจะ ตั้งมาตรการว่า ยอดวิวของผม10ยอดวิวผมจะทำคลิปใหม่มาครับแต่ถ้าไม่ถึงผมก็ไม่ทำครับ งั้นลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย